สวัสดีครับ นี่คือพ่อลึงครับเจ้าของแปลงเขาแปลงนี่แหละครับ พี่น้องที่เพิ่นใส่สปริตแพนโตสเปกดินดีอินทรีย์เยี่ยวมงกุฎใส่แบบซองนี่ก็ได้ หรือจะใส่แบบน้ำนี่ก็ได้ พี่น้องฮู้บ่ครับนี่จักไรก็พ่อลึงนี่มองนี่
อะไร
ขีดบ่ทันพ่อ50 บาทอยู่ครับพี่น้อง เบิ้งผลงานเขารถครับ ฉีดมาสี่รอบบ่ทันเหมือนพ่อ50 บาท พี่น้องเสือบ่ครับขันบ่เสือเอายืนยันใน50 บาทรีบ่พ่อ
50 บาทครับ50 บาท
50 บาทครับใส่แค่ 50 บาท
คือกับบ่ถึง กับบ่ถึงแต่ครับ
เขาหาไรใส่เงิน50 บาท ปุ๋ยบ่ใส่จักเม็ด
ก็ใส่นิดนึง
ใส่ตะตัวนี้ละได้เขาแบบนี้พี่น้องเอ้ยจำซื้อไว้สปิริตแพนโตสเปกดินดีอินทรีย์เหยี่ยวมงกุฎ
นั่น
เข้าไปเบิ้งในเพจครับ เพจสปิริตแพนโตสเปกดินดี อินทรีย์เหยี่ยวมงกุฎพอลุงยืนยัน
เยี่ยมครับเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมดี
เยี่ยมอีหลี มั่นใจ
มันใจร้อยแล้วครับเนี่ย
สีบ่เศร้าใส่เลยขันบ่มีแนวดีกว่านี้แต่เดี๋ยวนี้
บ่เศร้า ไม่มีแนวดีกว่านี้
เป็นในอนาคตขันมีดีกว่านี้สิใส่อยู่
หาเงินครับหาเงิน อยากมีครับอยากมี
อย่างมี
อยากมีเป็นหา
แต่ว่าในขณะนี้ตัวนี้ดีก็
ดีกว่าหมู
โอเคครับพอลึงขอบคุณหลายๆครับ
โอ้